ไม่รู้เหมือนกันครับพี่เบื่อมากเลยครับช่วงนี้
เราชนคนเราขับหนีชนคนด้วยเมื่อกี้
อยู่ดีๆมาฆ่าคืออะไรครับเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรให้เลย
อยู่ดีเหรอครับไม่อยู่ดีนะครับเมื่อกี้ผมคุยกับคนผู้ชายขับรถหนี
ก็ผมไปรับพี่ผม
แล้วเราหนีไปไหนล่ะแล้วเราหนีไปไหนล่ะเรายังคุยกับคนผู้ชายไม่เสร็จเลย
หนีอะไรครับ
ผม
ไม่ได้บอกเราไม่ได้บอกนะเราไม่ได้บอกนะว่าเราจะมาเล่นตู้ไฟอ่ะเราขับเราบอกว่า ไปไปไปเถอะเนี่ยนะ
ก็พี่ผมก็บอกว่าเตอร์ขึ้นรถ
แล้วผมคุยเสร็จยังอ่ะแล้วผมคุยเสร็จยังผมยังคุยไม่เสร็จเลย
แล้วจะรู้ไหมล่ะคุยไม่คุยอ่ะจะรู้ไหมล่ะ
ไม่ก็เราไม่รู้ไง
เราจะไม่รู้ได้ไงเราก็บอกว่างั้นขึ้นรถคืออะไร
ไม่รู้เรามาแทงทำไม
แล้วเมื่อกี้เราขับรถชนแก๊งสีม่วงด้วย
เราพูด
กลางถนน
ทำไมมันคืออะไรอ่ะ
ทำไมอะไรก็
เราก็พูดเงี้ยเราก็พูดเงี้ยเราก็พูด
เมื่อกี้มายิงตกรถแล้วก็มาแทงแล้วก็มาด่ามาขึ้นมึงกูอะไรเนี่ยรู้จักกัน
ก็ถามแล้ว
แล้วเราขับรถหนีเรารู้เหรอว่าเขามี story อะไรกัน
จริงๆนะ
มี story อะไรครับ
เราไม่รู้เหรอว่าเขาคุยอะไรกันอยู่อ่ะ
ก็เห็นขอข้าวได้ยินแค่คำว่าขอข้าว
ข่าวข้าวอะไรเรายังไม่รู้เลยว่าเขาทำไมถึงขอข้าวทำไมเราทำไมถึงไปขอข้าวเรายังไม่รู้เลยถูกไหม
พี่ดูสวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับ
เรารู้หรือยังว่าเขาขอข้าวทำไมเราก็ไม่รู้แต่เราเลือกเอาเพื่อนเราหนีไปแต่ยังโดยที่คุยไม่เสร็จคืออะไร
หนีอะไรครับก็พูดอยู่
ไม่เราจะหนีคือเจตนาเราจะหนี
หนีมันหนี
เจตนาหนีอะไรครับ
ขับรถตามหลังก็ชนคนแล้วก็หนี ว่าไงครับคุณหมอ
โอ้โหหลายหน่วยโอ้โหหลาย ตัวละครนะ ไอ้ดูไอ้โก
คน
ไหนครับ
เมื่อกี้ มีคนมาเล่นกับประสาทเลย
ครับ
อะไรอีกอะ
เบอร์ 85610
มันไม่มีอะไรแล้วกูคุยกับเขาไปแล้วมันไม่มีอะไรแล้วมันเล็กน้อยแต่หมายถึงว่าแบบ
ไม่มีครับตอนนั้นแหละไม่มีครับ
ก็รับมา
งงนิดหน่อยช่วงนี้กำลังงุนงิด
แล้วผมจะรับ
ไม่กูไม่ได้ฉุนแต่กูก็ถามเขาว่าแบบ
คือเราไม่มีตังค์ติดตัวเลยเหรอ
ไอ้จุดจะไม่จุดอย่างนี้ได้ไหมไอ้กระเป๋าอะ
เราก็ไปเอามาดิ
คือมันก็เหมือนซ่อมไฟถูกไหมมันไม่ใช่งานดำตำรวจไม่ไล่ถูกไหม
เราจะหนีไปไหนเนี่ยเห็นปะ
เราเจตนาคือไม่ได้หนี
เจตนาเราจะคืนไม่คืนยังไม่รู้เลยแต่เราขับรถหนีไปแล้ว
มี
ทั้งที่ก็ไม่มี
เอ็มดีขับมาข้างแล้วก็ลงมาใส่ชุด
ตอนแรกคุยไปที่กระหลายการแล้ว
แล้วก่อนที่จะตายเราพูดขึ้นมาว่า
รอบหนึ่งแล้วมาเจอตรงนี้
แบบเอาประเทศจะรีไม่เหรอครับแบบประเทศดีกันไม่เหรอ
ก็จะมาเล่นตู้ไฟแล้วเขา
กูก็เลยชุบ
เอาไปแล้ว
แล้วพอเหมือนกิจกรรมมันจบ
มันจะตีใครอะไร
เปลี่ยน เด้ง
ใช่มันยังไม่เสร็จเลยเราจะไปไหน
ทำไมเราไม่บอกว่าเราเอ้ยมี
บอกว่ามันตีได้ไม่ใช่
เขาจะเอาอะไรเขาต้องการอะไรหรือเปล่าเราไม่ถามเลยคุยอยู่ก็ลากออกไป
แล้วนี่เมื่อกี้ก็จอดได้ถามแล้วนี่
โอ้แล้วที่กระหลาด
มันยิงลง
แค่แบบว่านั่นเสีย
เมื่อกี้ก็จอดแล้วเมื่อกี้จอดแล้ว
ไม่จอดเมื่อกี้ไปถึงนี่ก็ถูกวนออกวนกลับ
ก็ใช่ไงก็กูพูดไปมาเมื่อกี้ว่าก็กูพูดไปมาเมื่อกี้ไงบอกว่าพอ
เราชน
มันเด้งมันรู้ว่าเป็นใคร
เลยเรายังไม่กลับไปดูเขาเลย ผมยังเบรกอยู่เลย
กูขับรถหลังรถหมาเนี่ย
คนอันนี้ไม่รู้นะคะเพราะว่าภาพนี้ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เพราะว่า
มีครับ
ถูกไหม
ถ้าชนก็เดี๋ยว
ชนก็ช่างมันไม่เป็นไร
เล่นได้ก็มันไม่ใช่งานดำเพื่อนงานดำ
แต่เราก็ยังงงอยู่ว่าทำไมถึงมาชนอะไรสุดท้ายแล้วเราเอาเพื่อนเราออกไปเรารู้เปล่าเขามี story อะไรกันอ่ะเขาคุยอะไรกันอยู่
กูอีกแล้วอ่ะ
เราก็ไม่รู้ มั่ว
อ่ะแล้วมี story อะไรครับไหนพูดดิมี story อะไร
ก็เนี่ยก็กำลังพูดคุยอยู่ครับว่าข้าวครับใช่ครับ
อ๋อแล้วไม่เป็น story ไงครับ
เขามีอะไรกัน
ข้าว
จานเดียวเหรอเป็นคนให้ข้าวพี่ผมเหรอ
ที่เกิดจากข้าวไฟ
แล้วคนนี้ใครครับรู้ไหม
เป็นคนให้ข้าวพี่ผมเหรอ
แล้วเราเป็นคนกินข้าวเหรอ แล้วเราเป็นคนกินเหรอ
ให้ข้าวพี่ผมเหรอไม่ตอบ
อ้าวแล้วเราเป็นคนกินเหรอแล้วเราไม่ตอบพี่ล่ะ เราเป็นคนกินเหรอเราไม่ได้เป็นคนกินนี่ก็คุยกับคนกิน เรายุ่งอะไรอ่ะเราจะเอาเพื่อนพี่
เราไม่เอางี้แล้วขอถามผู้หญิงได้ปะ เราทำไมตอนนั้นบอกเอาเงินไหมคือทำไมบอกไม่เอา
ตอนไหนถามตอนไหน
พูดแล้วพูดไปแล้วพูดไปแล้ว
แต่กูว่าเสียงไอ้เนี่ย
หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
แล้วขอเพนอะไร
เราได้ให้ไหมเราได้ให้ไหม
แล้วคือมาหน้ากระดาษกลางคือมาขอข้าวอีกทีอ่ะคืออะไร
อ่ะขอตอนไหน
มันไม่ใช่เสียง
ไม่ได้ขอถามว่าอยู่ไหม
มันไอ้นี่น้อง
ก็เนี่ยเอางี้ก็เอาง่ายเลย เราก็เอาข้าวมาคืนจบ
รู้จักค้าตั้งแต่เช้า หรือจะบอกว่าไม่รู้จัก
คุณให้ข้าวพี่ผมเหรอ
ใช่ครับ
ก็ให้เอง
โอ้ยเราไม่ได้กินเราไม่ได้กินเราไม่ต้อง
เดี๋ยว
แรกผมลงไปแจกข้าวดิ
อันเนี้ยก็ไม่อยากให้แล้วครับเปลี่ยนใจแล้ว
ก็เราพูดแบบนี้มันก็ไม่ใครก็ไม่อยากให้หรอก
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะจริง
ตอนแรกก็ให้ไป
เรา พูดไม่ค่อยดี
ขอเรื่อยๆแล้วไม่ได้ให้ก็หรือเปล่าไม่ได้เอาหรือเปล่า
บางกลับมาบางกลับมา เพื่อนกูขอ
ไม่จริงๆจริงๆถ้าผมคุยกับคนนี้ถ้าไม่หนีไม่อะไรถ้าคุยกันจบ
ไม่คิดว่ามันจะทำ
อะไรก็จบนะที่กระลาดกลางนะแต่นี่อันนี้
มึงจะทำจริงเมื่อกี้
มันใช่หรอ
ซื้อข้าวมาคนไทยเขาจะไม่ต้องตีกันเว้ย
เล่นตู้ไฟแล้วเราชนคนชนอะไรเราขับไม่หนีได้หรอไม่หนีได้หรอ
เนี่ยได้ยินหรือเปล่าคืออะไรครับมันจะย้ำทำไมจะย้ำทำไม ได้ยินอยู่แล้วเขาได้ยินอยู่แล้วทำไมถัดจะย้ำทำไม
รอบว่าขับหนีทำไมขับหนีทำไม
ไม่เราจะขับหนีทำไม เราขึ้นรถทำไมอ่ะแล้วงั้นเราขึ้นรถทำไมเราขึ้นรถทำไม
จะไปเล่นตู้ไฟครับอันนี้ยัง
แล้วมันก็ยังคุยไม่เสร็จเลยเราจะรีบไปไหนล่ะ
ไม่เสร็จอะไรครับก็พี่ผมจะพาพี่ผมไป
เดี๋ยวเขาบอกน้องใครน้องบอกใครน้องแล้วใครน้องมึงรู้คนเดียว
ไปเฉยๆนะคือจะปล่อยให้
มันต้องคุยกันก่อนดี
คาใจเหรอ
คุณมาขอข้าวคืนคุณพูดดี
แกงก็มี
ตรงไหนเนี่ยเรายังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันอยู่ดีตรงไหน
เฮ้ยตอนแรกไม่มี
แล้ว
ตอนกำลังลงรถบอกอ่ะมึงจะคืนไหมมึงจะคืนไหมคืออะไร
มึงจะคืนไหมบอกตรงนี้แล้วมึงจะคืนไหมคือขับหนีไปแล้วเว้ยคือขับหนีไปแล้วเว้ย
ไม่ยิงไม่ยิงไม่
ก็เห็นเพิ่งได้ยินนี่ไงก็เลยจอดนี่ไงถูกไหม
น้อง
แล้วขอข้าวแล้วไม่ให้อ่ะ
ไม่มีใครพูดเสียงนะครับตรงเนี้ย
เราขึ้นเสียงเราต้องรู้เอ้ยน้อง
ก็โดนขึ้นเสียงก่อนข้าวน้องก็
ไอ้กันน้อง
ก็ไม่
ทำอะไรเลยก็ลง
แล้วไม่หนีแล้วครับ
เราจะหนีเนี่ย
หนีอะไรผมจอดเบรกรอแล้วเนี่ย
จอดอะไร
ที่หลักกลางคืออะไรอ่ะ
จัดลานกลางก็คุยไม่เคลียร์ด้วย
ที่ตลาดกลางก็พูดดีนะไม่มีมึงกูนะ
แฟนคุณก็เป็นคนให้เองไม่ใช่หรอ
แล้วคนอื่นคนกินแล้วเราเกี่ยวอะไร
น้อง
เรามาแทงนี่ทำไมอ่ะนี่เกี่ยวอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วเราขับรถหนีทำไม
เราจะขับรถหนี
อะไรก็บอกแล้วเล่นตู้ไฟฟังรู้เรื่องปะเนี่ย
เราขับรถหนี
เราตัวซิ่งเลยอ่ะเราตัวแว้นเลยเมื่อกี้ เราแง้เลยเมื่อกี้เราเลี้ยวเข้าตึกแดงเลยเราอ่ะ
เราพูดอย่างนี้ไงก็เลยแทงไง เราพูดแบบนี้ด้วยแล้วเราก็ขับหนีด้วย ถ้าไม่เบรกไว้มันก็ไปแล้วอ่ะ
พูดแบบนี้อะไรครับตอนแรกนี่ยังไม่ได้คุยกับคุณ
มันจะไม่มีการแทงกันเลยนะ ถ้าเรา
ไม่พูดแบบนี้ผมไม่แทงหรอก
ไม่พูดแบบไหนอ่ะ
ก็พูดแบบเนี้ย
แบบไหนครับ
ได้ยังไม่ได้พูดอะไรนะที่แรกยิงตกรถเลยนะ
แหลมอะไรครับ
ไม่ยิงได้ครับก็จะขับ
อยู่ดีๆมายิง
ก็จอดแล้ว
อ้าวเราจะขับหนีที่ตลาดกลางทำไมล่ะ
สนิทเหรอครับเนี่ยสนิทเหรอ
แล้วเราไม่ได้สนิทกับเราหรอก
ไม่สนิทด้วยหรอกครับ
เราเป็นใครเราอยากจะสนิททำไมถ้าเราไม่ขับรถหนีถ้าเราไม่ขับรถหนีก็ไม่อยากรู้จักเลยด้วยซ้ำเนี่ยไม่อยากคุยด้วยด้วยซ้ำ ก็รู้ประวัติอยู่เห็นว่าประวัติไม่ค่อยดีไม่ใช่หรอเห็นว่ากวนๆนี่
รู้จักเหรอบอกประวัติไม่ดีรู้จักเหรอ
ก็มีญาติเยอะครับญาติอ่ะ
น้องอย่านะไป
ก็ญาติประชาชนนี่แหละญาติประชาชนนี่แหละเห็นเขาว่าเรากวนนี่เราก็เล้าไม่เบาเหมือนกันนี่
ก็ไม่ได้หาเรื่องใครก่อนนะ
เราก็เป็นประชาชนแต่แทนที่เราจะไม่กวนเนาะเราก็เลือกที่จะกวนเนาะ
ด่ากูยังไง
อันนี้คือแก๊งจะมาหาเรื่องประชาชนเหรอคืออะไร
โอ้ย
เราก็ประชาชนแหละมาก
เราตีนอ่ะไม่นี่ไม่เคยตีประชาชนนะตั้งแต่อยู่เมืองนี้มาเนี่ยนี่ครั้งแรกเลยเนี่ย
ไม่ได้กวนส้นตีนเลยครับอยู่ดีๆมาฆ่านี่
สุดๆเลยแหละสุดๆเลยแหละสุดๆเลยแหละเราอะ เราไม่รู้ตัวหรอ
ตีนเลยเนาะ
เลยแหละ เราอะตัวจี๊ดเลยแหละตัวแหลมเลยแหละเราอะ
ประชาชนใครเขาอยากกระทำครับมันไม่มีใครเขาอยากทำหรอกถ้าไม่
ก็ไม่มีใครอยากทำหรอกครับถ้าเดินมาขอข้าวดีๆเขาก็
แล้วเราไปกระหลาดกลางผมบอกว่าอะไร
แล้ว
ไปกระหลาดกลางผมบอกว่าอะไรอ่ะไหนพูดดิไหนพูดดิ พูดผมอยู่กระหลาดกลางผมขอข้าวว่าอะไรฮัลโหลมึงเอาข้าวมาให้กูดิใช่ปะหรือว่าอะไร
ใช่ครับถามว่ารู้จักพี่ผมเหรอแบบมาขอข้าวผม
อ้าวแล้วเราถามยังอ่ะว่ารู้จักเหรอรู้จักเหรอเราถามมาที่กระหลาดกลางอ่ะ
ไม่
ไปพี่ไปเถอะ เรามาถามตรงนี้ทำไมอ่ะเนี่ยก็ถามที่กระหลาดกลางไงว่าเราพูดว่าอะไร กระหลาดกลางเราบอกว่าอะไรไปพี่ไปเถอะเรายังไม่รู้เลยว่าเขาคุยอะไรกันเรายังอื้อเลยอ่ะ
พูดประโยค
บื้อซื่ออ่ะ
เตอร์ขึ้นรถเนี่ยพูดประโยคเดียวอ่ะ
แล้วเราเอาเพื่อนเราไปขึ้นรถเรารู้เหรอว่าเพื่อนเราคุยอะไรอยู่เราก็ไม่รู้เราเหมือนเรากวนอ่ะ
เขาคุยกันอยู่ไม่แล้วจะหนีทำไม
เรายังไม่รับทราบเลยเรารับทราบ
เป็นได้นะแช
เราอ่ะ
งคูเพื่อน
ยังไม่ทราบสาเหตุเลยอ่ะ
เนี่ยมาลิฟอร์
อะไรกันน่ะแล้วเราก็พาเพื่อนหนีอย่างนี้อย่างนี้ นายทำถูกต้องเหรอ คือห้ามยิงเหรออย่างเงี้ยคือห้ามขับตามเหรอหรือว่าอะไร
บอกเหรอครับว่า
คือจะเป็นประชาชนจะพูดยังไงก็ได้เหรอ
ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย พี่ยักษ์ถอยมาหน่อยดิ เอาก็เอาเงี้ยแหละครับก็เอาข้าวมาแล้วก็
ได้ครับถอยไปอีกอ่ะ
เอาก็เอาข้าวมาครับ
เนี่ยเราพูดแบบเนี้ยเนาะ
เอา
เราควรไง
ถอยไปหน่อยเอาคืออะไรอ่ะก็เห็นบอกถอยไปหน่อยก็เลยบอกถอยไปอีกก็ได้ครับ
กวนไงกวน
ถ้ายืนเลย
ไม่อยากทำอะไรหรอกแต่เอาข้าวมาจบ กล่องเดียวไม่เอาเยอะด้วยเอากล่องเดียวเอาคืนพอ ไม่งั้นเสียเปรียบประชาชนแก๊งไม่ได้หรอก จะหาว่าใจดี
เขาเป็นแก๊งเหรอนี่อันนี้เขาเป็นแก๊งเหรอครับ
อ้าว ก็ข้าวผมให้ไว้แล้วผมจะกินข้าว
เมื่อกี้จะจบแล้ว
จะย่อย้อนทำไมวะน้องนี่ย่อย้อนนะ
จบละ
ข้าวผมตังผมเลยผมฟาร์มมาเนี่ย
นั่นไง
ย่อย้อนจัดเลย
ถ้าเราคุยกันที่กลางเราบอกว่าผมยังไม่มีครับเดี๋ยวผมค่อยหามาคืน
ก็จบ
เมื่อมึงเป็น
RR แล้วมึงก็เป็น
เอาเบอร์มาเอาอะไรมาก็เดี๋ยว
จบได้เลยนะมึงน้อง
อันนี้อะไรไม่คุยกันเลยแล้วก็ขับรถหนีแล้วเราก็บอกว่าเราไม่รู้เราจะเอาพี่เราไปเล่นซ่อมไฟเราก็พูดอยู่แค่เนี้ย
แฟนคุณก็เป็นคนให้เองไม่ใช่หรอ
ก็จะเอาคืนแล้วเนี่ยคุณได้ยินไหมเนี่ย
แล้วผมไม่มี
ก็เดี๋ยวค่อยเอาคืนไงก็เนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาคืนไงถ้าเราพูดอย่างเงี้ยว่าเราไม่มีนะเดี๋ยวค่อยเอามาคืนกันทีหลังก็ได้
เอ้ย
ถูกไหม
ผมโล่งเลยนะ
จะเดินของอย่างเดียวไม่โล่งได้ไงอ่ะเราไม่มีอะไรเลยนี่
ก็ไม่มีอะไรเลย
ทำบุญได้ด้วยไง
ก็เนี่ยเอาให้ผมด้วยแล้วกัน
แฟนอยากได้คืนไม่มาขอคืนเองอ่ะ
ก็เนี่ยเขาพูดอยู่ไม่ได้ยินหรอว่าเขาขอคืนน่ะเนี่ย
แล้วมาขออะไรตอนนี้แหละครับตอนนี้คุณมีปากอ่ะคุณพูดด่าน้องผมอะไรอีกอ่ะ
ใครเขาด่าครับตอนแรกมันไม่ด่า
ผมไม่ด่าอะไรลงมายิงเลยยิงแล้วมึงจะคืนไหมมึงจะคืนไหมคืออะไรครับ
ก็ขับหนีไงไม่ยิงได้ไงอ่ะ
ผมจอดหรือเปล่าผมจอดรอคุยเนี่ย
ไม่ได้ซ่อม
คุณยิงเลย
แล้วขับหนีไปไหนล่ะถ้าไม่หนีจะยิงไหม เนี่ยเราไม่รู้เรื่องอ่ะ
พูดไปเรื่อยเราอ่ะ
จะให้ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะก็เล่นด้วยกันตอนแรกแต่ตอนหลังมาขอเรื่อยๆเริ่มไม่ชอบแล้วไง
ก็เริ่มมาขอเอาง่ายเหมือน
ขอเราให้ไหม
เอาง่ายเราเหมือนนี่เนี่ยเราเหมือนมอเตอร์สูบน้ำอ่ะก็เลยอยากคืนไงอยากได้คืน
พูดกับเพื่อนให้ฟังอ่ะ
ตอนแรกให้ได้คืบเอาศอกอ่ะ
ก็คือไม่ชอบแล้วไง
ก็ไม่ชอบเราจะมาอะไรด้วยล่ะ
ต้องให้ดิ
ไม่ชอบ
ก็เอาคืนไงได้คืน
กลับไป
ตามอะไร
ก็เนี่ยเอา
รถจอดอยู่ตรงนั้นครับ
ไอ้เหี้ยข้าวจานเดียว
ไม่ไอ้เหี้ยนั่นทำไมมันถึงไม่นั่นไปแล้วแค่ยืนเถียงกันขอข้าวคืนจานเดียว
กับโกกันเชียงงานฮึมงาน
โอ้ข้าวไข่เจียวบอกว่า
เข้ามาได้โกกัน
ไข่เจียวมายาลาบ
รายการโหนกันนวยกับโกกันเชียงงานฮึมงานนัวงานดำแจ้งเข้ามาได้โกกันเชียงจะได้เข้าไปทันที คือเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ เฮ้ยคือถ้าเขามาขอเราเราก็ให้เลยนะเว้ยข้าวอ่ะ
กูก็ให้เลยแหละกูจะเถียงไอ้เหี้ย
ฮะฟอร์ดวันลุก
ใ
น้องเราล่ะ
เค้กโลกอ่ะ